สวัสดีครับ ผม NASUNZ Channel และนี่คือเกม Ragnarok Online Classic GGT ครับผม วันนี้เรามีนัดกันที่ตลาด Morlock Market ตั้งชื่อให้มัน Morlock Market วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาตลาดกันครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้อัปเดตกันไปซึ่งต้องบอกตรงๆเลยว่าราคาเนี่ย ค่อนข้างที่จะไปไกลเลยครับ เพราะว่าเงิน M มันลง เงิน M มันลงราคามันก็เลยไปไกลนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตลาดกันว่ามีของอะไรราคาขึ้นกันบ้าง มันไม่น่ามีของราคาลงหรอก น่าจะมีราคาขึ้น เดี๋ยวเราไปดูว่ามันขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นแพงไหม คุ้มค่ากับการที่จะ ซื้อมาใช้หรือเปล่า ไป แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปนะ อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ช่องผมด้วยครับ และอย่าลืมครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ ไปกันเลย บวก9คาตานะ 4 ลูร้านนี้ขายอยู่ 1.3M 1,350,000 ประมาณนั้น ราคาดีนะเนี่ย ต่อมาเขาขายอะไรเนี่ย การ์ดมา อ๋อ เจ้าการ์ดมาน้ำครับ การ์ดมาน้ำเนี่ยคุณสมบัติมันเนี่ย ก็คือป้องกันการแช่แข็ง 100% เลยนะโคตรโหดเลย โหดมากๆ การแช่แข็งก็ส่วนใหญ่จะ เน้นไปทางพวก PVP หรือไม่ก็ Guild War ครับ ถ้า Guild War เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นการ์ดที่ top เหมือนกัน เพราะว่าป้องกันการถูกแช่แข็งจาก skill ของ wizard ครับ ราคาของมันอยู่ที่ 1M 1M ถ้วนเลยร้านนี้ แล้วก็ Silk Robe Silk Robe ผมไม่แน่ใจว่า drop จากตัวอะไร Silk Robe ขายอยู่ที่ 150,000 ครับ 1 รูนะ Silk Robe 1 รูขายอยู่ที่ 150,000นี่ดีกว่าบูทโอ้ยบูทราคาขึ้นว่ะ คือตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าบูทเนี่ยยังอยู่ที่ 300,000 อยู่เลยครับ ตอนคลิปที่แล้วที่เราทำนะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เผื่อใครอยากจะกลับไปดูนะ คลิปที่แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ 300,000 ครับตอน1คู่ครับ ตอนนี้นี่ขึ้นไป 530,000 ครับ ตีไป 500,000 แล้วกัน 500,000 ขึ้นไปเลยอ่ะคู่ละ 500,000 เลยโอ้โห ใคร drop มาได้นี่ก็ เงิน M อยู่ไม่ไกลครับ โอเคนะบูทอยู่ที่ 530,000 ครับ ไปต่อ นี่อะไร Thief Coat Thief Coat drop จากตัวอะไรไม่แน่ใจ Thief Coat อยู่ที่ 4M โอ้ยราคาโหดมาก 4M เลยอะคุณสมบัติมันก็คือ AGI +1ครับ แล้วก็สามารถใส่การ์ดได้1 slot Glove นี่ drop จากมัมมี่ครับ ถ้าใครไปฟาร์มที่มัมมี่แล้วได้ glove มาเนี่ยก็มีราคาครับ ร้านนี้ขายอยู่ที่ 300,000 เอาเรื่องเอาเรื่องหมวกโจ๊กเกอร์ไม่แน่ใจว่า drop จากตัวอะไรน่าจะเป็นกระหลัดมั้งไอ้ที่อยู่ในการ์ดเทมอะครับ คุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ยก็คือป้องกัน magic def เนี่ยบวก5ครับไม่มีรูนะ ใส่ส่วน headgear ราคาอยู่ที่ 300,000 เช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นโล่โนวิดไม่ต้องสนใจแล้วกันเพราะว่าโนวิดยังไม่เข้า โซฮีการ์ดโซฮีเฮ้ยการ์ดโซฮีราคาลงเหรอ เหลือ280,000เองโอ้ราคาถูกมากๆเลย โอ้ยน่าซื้อมากๆเลยอ่ะ การ์ดโซฮีอยู่ที่280,000ครับร้านนี้นะเนี่ยเข้าซ้ายมาเจอเลยราคาถูกมาก280,000ต่อไปครับบังเกอร์ drop จากโคบอลครับ150,000เซนนี ใครไปฟาร์มโคบอลเนี่ยไปหาการ์ดเนี่ยถ้า drop ได้ก็ประมาณนี้นะ150,000โอเคมันก็ แพงในบางอย่างครับบางอย่างก็ราคาก็ไม่ได้ขึ้นมาก Two Hand Axe ร้านนี้ราคาดีนะ ขายอยู่ที่550,000ครับผมโชคดีผมไปได้มาตอน300,000 <laughs> ซื้อก่อน ร้านนี้ขายอยู่550,000อ๋อโอลิตอนนี้เนี่ยโอลิราคาอยู่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ประมาณนั้นครับแล้วแต่ร้านนะร้านนี้ขายอยู่ 75,000ก็ลองมาดูครับ โอ้เกตโบนี่ไงที่เราเพิ่งบวก7ไปเราทำแหกไปเรียบร้อยแล้วครับ ขายอยู่ที่ 100,000นะโอ้ราคาดีนะ การ์ดหมาเน่า ในการ์ดหมาเน่านี่ก็ดีเหมือนกันถ้าใครแบบว่าไม่มีตังค์ซื้อหมาดำใส่หมาเน่าก็พอได้อยู่ไถได้อยู่ครับใส่ในส่วนของรองเท้าครับ foot gear คุณสมบัติมันเนี่ยก็คือ maximum HP และ SP เนี่ยบวก 8% ครับก็ลองเอาไปคำนวณดูแล้วกันนะราคามันอยู่ที่ 280,000ครับ ไปกันต่อ ชู ของดีของดีหุยชูราคาขึ้นนี่ ตอนแรกยัง150,000ถึง200,000อยู่เลยครับชูตอนนี้ปาเข้าไป260,000แล้วครับ เหมือนเดิมเลย ตัวที่ drop มันก็คือเจ้ามูนักนั่นเองโอ้ราคาดีชูราคาดีมาก บอลกัน บอลกันคือไอตัวผีกองกอยสีน้ำเงินครับบอลกันเนี่ยคุณสมบัติมันก็คือเมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยมีโอกาสไล่ bash ใส่คู่ต่อสู้ครับก็คือเป็นเหมือนแบบ skill auto spell อะแต่ว่าจะต้องโดนมูนักเนี่ยตีแรงขึ้น 100% นะก็คือตีแรงขึ้น2เท่าเลยคุ้มไหมก็ลองไปคำนวณดู อาบาเลส2รูอันนี้ก็ดีนะ DEX บวก2ด้วยแต่พลังโจมตีเนี่ยจะน้อยกว่ากักคุงเนี่ยอยู่10หน่วยครับกักคุงเนี่ยพลังโจมตี100แต่ว่าอาบาเลสเนี่ยโจมตี90กักคุงใส่ได้1รูแต่ถ้ากักคุงเอาไปเจาะแล้วได้ใส่2รูเนี่ย ราคามันจะแพงกว่าอาบาเลสครับ อาบาเลสเนี่ยอยู่ที่ 900,000 นะครับ ราคาดีมากๆนี่หมวก เจ้าหมวกแบนนิต คุณสมบัติหมวกนี้เนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ยมีโอกาสเพิ่มความเร็วโจมตี 5% เป็นระยะเวลา 30 วิครับ ราคาอยู่ที่ 800,000 นะมันเป็นของ cash ครับอันเนี้ย300กว่าบาท300 บาทนั่นแหละไม่ใช่300กว่าบาท ต่อไปอิลูเนียมตอนนี้ขายกันอยู่ที่ 18,000 ประมาณนั้น 16,000 17,000 18,000 ประมาณนั้นครับตอน1ก้อนนะอิลูใหญ่นะไม่ใช่อิลูเล็ก ต่อไป โอ Purple Box ครับขายกันอยู่ที่กล่องละ120,000เลยนะแพงมากๆเลยเอาเรื่อง โอบูบ็อกยังราคาเดิมอยู่ครับ คงที่อยู่ที่ 32,000 ถึง 35,000 ประมาณนั้น เมื่อเราดู ชูดูอะไรไปแล้วเราก็ต้องดูมัฟด้วยครับ มัฟ drop จากโซฮีครับ ราคาขึ้นตอนแรก 300,000 ตอนนี้ขึ้นมา เป็น 400,000 แล้วครับ ราคาดีมากๆเลย ใครจะไปล่าก็ลองดูนะ ราคาดีมากๆไทเดนน่ะสามารถเอาไปเจาะได้นะ แต่มันน่าจะ drop จากตัวอะไรสักอย่างแหละ3รูผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าอยากเจาะเนี่ยก็ไปซื้อ NBC ครับ แล้วก็เอามาเจาะได้ ถ้าเจาะติดเนี่ย ขายอยู่ที่ 1M ขึ้นไป แล้วถ้าตีติดบวก5เนี่ย ขายกันอยู่ที่ 4M กว่าเลยนะ4,100,000เนี่ย 4.1M เลยครับ เอาเรื่องมากๆ ไปโซนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เราดูครบหมดแล้ว บูทชู มัฟ โอลิอีลูประมาณนั้นเราดูกันหมดแล้ว เนี่ยโอลิก็75ประมาณนี้ครับ แมนทิวอุ้ยแมนทิวราคาดีจัดๆ เกือบ 2M แล้วเนี่ย 1.9M ครับ แมนทิว 1.9M ดอกจากตัววลาดใน map การ์ดเฮม เชนเมลเป็นเสื้อมีรูครับ พลังป้องกันนี่ 55 เลยนะ เอาเรื่องมากๆครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 300,000 ต่อหนึ่งชิ้นน่ะ นี่ไงวินโกดไอตัวนี้แหละที่มีโอกาสไล่ จูปิเตอร์ครับ นี่ตัวนี้แหละ 1.2M ครับ สายนกนี่มันมากๆเลยนะ เอาไปใส่เนี่ย คือสามารถไล่ จูปิเตอร์ทันเดอร์ใส่คู่ต่อสู้ได้ครับ ทุกครั้งที่นกยิงออกไปเนี่ยก็มีโอกาสติดเหมือนกันนะ ดีมากๆ ราคาอยู่ที่ 1.2M ครับ อยู่แถวนี้ลองมาเดินหาดูเอา อ่ะบวก5 Hunter บวก5 Hunter Bow อยู่ที่ 800,000 ครับ ราคาดี ทองโกอยู่ที่ 250,000ครับ เผื่อใคร drop มาได้ก็ประมาณนี้นะ มีราคา แต่ตอนนี้มันยังไม่มีชุดทองอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน แต่ก็มีราคาครับ 250,000สำหรับทอง 1 ก้อน จู3รูบวก 7 ราคาอยู่ที่ 1M หูยราคาดีนะเนี่ย ใครเล่นแอดสายคีเนี่ยลองดูครับ M เดียวเองอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง แต่ว่าเป็นอาวุธเลเวล 2 พลังโจมตีจะบวก 4 ต่อการ ตีบวก 1 ครั้งครับ ก็ลองไปคำนวณดูว่าได้เท่าไหร่ การ์ดหนู strength บวก2ครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ strength บวก2ใส่ในส่วนของ accessory ครับ ราคาอยู่ที่150,000วิลโลก็เช่นกัน Max SP บวก80 ตรงๆเลย150,000เหมือนกันครับ Gift Box เผื่อใครใส่หมวก ที่ใส่การ์ด กล่องของขวัญเนี่ยมันมีโอกาส drop gift box gift box มีคนรับอยู่ประมาณ 8,000 หรือ 9,000 นี่แหละจำไม่ได้แล้ว แต่ถ้ามาตั้งขายเองเนี่ยก็กล่องละ11,000ครับ ก็พอได้อยู่ Two Hand 2สล็อตบวก 5 ขายอยู่ที่ 1.29M ครับ ใครกำลังหาอยู่ก็ลองมาดูนะเนี่ยชื่อร้านบวก 5 หลาย ๆ ตัวซิลโลบบวก 5 ขายอยู่ 1.29M เช่นกันราคาเดียวกันเลย Memory of Book อุ้ย 5.5M เลยเหรอทำไมขายแพงจัง INT บวก1มันมี INT บวก1ใช่ไหมบวก10ไปครับ ขายอยู่ที่ 250,000โอ้บวก10เลยเหรอเอาเรื่องบวก10ไป พลังโจมตี60อ๋อพลังโจมตีมันน้อยครับ แล้วก็ high heel รองเท้า mage เนี่ยไม่ใช่ใส่ได้ทุกอาชีพ ขายอยู่ที่ 200,000การ์ดเหมืองตรงนี้ราคาดีนะ อยู่ที่ 1.2M ครับ คุณสมบัติเหมืองก็คือตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น 15%แล้วก็ได้พลังโจมตีบวก5ต่อการ์ด1ใบครับ ใส่ 2 ใบก็บวก10โจมตีแรงขึ้น 30 ก็เอาเรื่องอยู่นะ จูบวก3เอ้ยไม่ใช่จูบวก3จู3ลูไม่มีบวกนะ 350,000อยู่ตรงนี้ประมาณนั้น คอม4รูครับ ไม่มีบวกนะ ขายอยู่ที่120,000ร้านนี้ขาย120,000 Goblin Archer เป็นการ์ดเผ่าครับนี่ Goblin Archer การ์ดเผ่าเหมือนกับ Cruiser แหละ คุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะๆโจมตี critical แรงขึ้น 10%แล้วก็คิบวก7เมื่อตี monster ประเภท undead ครับ ประมาณนั้น Hood อยู่ที่ 30,000ครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่จะซื้ออะไรอ่ะ เช็คมันด้วยครับ ถ้าเกิดสินค้าไหนหรือว่า item อันไหนมันมีรูเนี่ยมันจะมีวงเล็บข้างหลังไว้ ถ้าไม่มีวงเล็บแปลว่าเป็นตันครับ เพราะฉะนั้นเช็คดีๆ Whisper Card คุณสมบัติของมันก็คือฟรีบวก 20 เพิ่มความเสียหาย 50%เมื่อถูกโจมตีด้วยธาตุสปิริตธาตุวิญญาณนั่นเอง ขายอยู่ที่ใบละ 2.8M เลย Whisper โอ้ราคาแรงมากๆครับ นี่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 สายคิต้องมีรองเท้าแก้วราคาดีมากๆ luck บวก 5 ครับ Magic Def บวก 10 ขายอยู่ที่ข้างละ 1.3M เอาเรื่อง ไทยนี่ของนักธนูนี่ชอบเลยครับ ไทย DEX บวก1ใส่การ์ดได้ด้วย 1 สล็อต ขายอยู่ที่ 690K ครับ ก็คือ 690,000นั่นเองนะ Halberd 2 รูขายอยู่ที่ 150K หมวก Marionette Strength บวก1ครับ มีรูด้วยมีสล็อต1สล็อต ขายอยู่ที่ 150K เช่นกัน Boost รู AGI บวก1ขายอยู่ที่ 444,444 เซนนีนะประมาณนี้แล้วกัน ลองมาดูครับ เสื้อผ้าเสื้อผ้านี่ดอกจากเจ้าตัวนางเงือกที่ map บาบิลัน ตอนนี้นี่ map บาบิลันเนี่ยมีคูณ monster ครับ น่าจะได้กันหลายคนอยู่เหมือนกันแหละตัวเนี้ย ถ้า drop มาก็ราคาอยู่ที่ 240K ครับ เอาเรื่องวะราคาดีมากๆเลยหมวกฟางหมวกฟางราคาอยู่ที่ 200,000 ครับเผื่อใครหาอยู่นะ 200K NG บวก1เต็มๆเลย แต่ไม่มีรูนะนี่ร้านนี้ของเพียบเลย ไปบวก10ร้านนี้อยู่ 300K ครับ ดาบใหญ่ 2 รู 300K เช่นกัน เป็นดาบ two hand ครับ โอ้ อันนี้ครับ two hand ร้านนี้ขายอยู่150,000เองเหรอขายราคาดีมากๆเลยอ่ะ chainmail ก็ขาย150,000ครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ดีเลยอันนี้มีโอกาสเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ครับ สายนกนี่ชอบมากๆเลยนะ ต้องมีครับการ์ดใบนี้ ราคาอยู่ที่ 450,000ครับ การ์ดลูกหมู บวก6ฮันอยู่ที่ 1.9M การ์ดเหมือง 1.3 ราคาเดิม มัมมี่อยู่ที่150,000ครับ ยังราคาเดิมอยู่ พอได้พอได้ การ์ดกาลาปาโก้ครับ ถ้าเกิดใครไปแล้วเนี่ย แล้วได้การ์ดมาเนี่ย ก็มีราคาอยู่ใส่ในส่วนของ accessory ครับ พอได้พอได้ นี่แหละการ์ดวลาสไอตัวนี้แหละครับ drop แมนทิวครับ ไอตัวนี้การ์ดอยู่ที่ 50,000นะ โอเค น่าจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ คนไม่ค่อยนิยมครับ ไปกันต่อ อันนี้จัวบวก7ขายอยู่ที่ 950,000การ์ดงูดำขายอยู่ที่ 4.5M ราคาเอาเรื่องมากๆเลย งูดำก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ คุณสมบัติคืออะไรไม่ต้องบอกก็ได้ ไปงูดำราคาแพงมาก ไปไกลเลยอ่ะโอเค หมดแล้วส่วนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันในส่วนของ item cash แล้วกันนะ มา อุ้ยทำไมมันหลงเหลงอย่างอ๋ออยู่ฝั่งนี้มาผิดฝั่งโอเค มาส่วนของ item cash ครั้งที่แล้วที่เรามาทำคลิปสำรวจราคาตลาดเนี่ย ของทุกอย่างจะหนีไม่เกินประมาณ 135ถึง 140K ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เริ่มกันที่ร้านใกล้ๆก่อนแล้วกันอ่ะกัมร้านนี้อยู่ที่ 240K ครับ ราคาฉีกมากๆเลย ฉีกไปไกลแล้วอ่ะ เหมือนกันเลยเนี่ยร้านเนี้ยทุกอย่างครับ 240K ทั้งกัมทั้งฟิลหุ้ยมะละกอ 500K เลยเหรออุ้ยกล่องละ 500K เอาเรื่องมากๆมะละกออย่างแพงเลยครับ โอ้มะละกอแพงมาก เบิ้งกัมมา 228K ประมาณนี้มะละกอ 440K ร้านนี้ถูกหน่อยมะละกอปั๊ม EXP อันนี้ 460K 229K ก็ประมาณนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ละกันว่าตอนนี้เนี่ยพวก EXP Job Bubble Gum หรือมะละกอเนี่ยราคามันจะประมาณ 220K ถึง 500K ประมาณนี้ลองมาเดินดูเอาละกันนะแต่ละร้านเขาก็ตั้งไม่เท่ากันครับแต่มะละกอเนี่ยประมาณ 420K ถึง 500K มะละกอแพงมาก ไปกันต่อตรงนี้เคลียร์แล้วนะไปแล้วนะทีนี้เรามาดูการ์ดแล้วกันพวกการ์ดเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นลงแน่นอนครับมาดูที่ไฮด้าก่อนเลยไฮด้าอยู่ 1.3M การ์ดไฮด้าก็รู้ๆกันอยู่โจมตี monster กึ่งมนุษย์แรงขึ้น 20% ใส่อาวุธกบแดงป้องกันกึ่งมนุษย์ 30% กบแดงอยู่ที่ M1 ส่วนชิวโอ้ชิวราคาดีครับ 280,000 ชิวก็เหมือนเดิมนะเจ้าหอยพารวยครับผมทำคลิปไปแล้วลองไปดูแล้วกัน drop ด้วยเจ้าหมวกโซลินหมวกโซลินขายอยู่เกือบ 1M เลยอ่ะโอ้ราคาแพงมากครับ นี่ร้านนี้อันแน่ อาบาเลสร้านนี้นี่โดนหลอกลวงไปแล้ว1 step อาบาเลส1รูเนี่ยถ้าจำไม่ผิด มันซื้อที่ NPC ได้เลยป่ะ1รูอะเพราะว่าถ้าของแรงมันต้องเป็น2รูครับร้านนี้ขาย800,000เนี่ยกักคุง300,000นี่ก็หลอกครับกักคุงเนี่ย รูนึงเนี่ยมันไปซื้อ NPC ได้เลยครับอย่ามาซื้อนะเนี่ยเช็คดูดีๆครับกักคุงถ้าราคาดีเนี่ยต้อง2รูร้านนี้ขาย300,000คุณไปซื้อ ที่ NPC แค่ไม่กี่หมื่นเอง 37,000 33,000 ประมาณนั้น เวลาจะซื้อเช็คดูดีๆครับ การ์ดโซฮีร้านนี้อยู่ที่ 280,000 290,000 ประมาณนั้น การ์ดคอกชาวว่าอุ้ยไอตัวนี้เลยเหรอมีคน drop แล้วเหรอ 7.9M ครับโหดมากๆ INT +1แล้วก็ลดเวลาไล่ลง 5% ครับ เอาเรื่องว่ะ 7.9M ถ้าใคร drop ได้ก็มีราคาขายออกไหมไม่แน่ใจ <laughs> ก็ลองดูครับ เลดิกนี่อยู่ประมาณ 1.6 ถึง 1.7M ประมาณนั้นร้านนี้ขาย 1.7M ลดพลังโจมตีธาตุธรรมดา 20% ครับใส่ในส่วนของผ้าคลุม โรซารี่มีคนถามอยู่เมื่อวานนี่โรซารี่ขายอยู่ที่ 25,000 นะข้างละ ใส่2ข้างก็ luck +4ครับข้างหนึ่งก็ luck +2สายนกชอบ หมวกแพนด้า 800,000 ไอ้หมวกพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอามาจากไหนอ่ะ นี่ เสื้ออะไรเนี่ย ใส่เสื้อพ่อค้าครับ Lord Closes ใส่เฉพาะพ่อค้าอย่างเดียวนะ INT +1ขายกันอยู่ที่ 800,000 เลยโอ้โหแรงมาก hairband ขายอยู่ที่ 500,000 พวกนี้น่าจะเปิดโอบูบ็อกป่ะ แว่นตาก็ 500,000 เหมือนกันครับนี่หมวก western 500,000 เช่นกันหมวกโรแมนติกก็ 500,000 เช่นกันครับไอ้หมวกพวกนี้มันบางทีมันเอาไปทำ quest หมวกได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดได้ทำ quest หรือยัง Cobalt Archer อ่ะ นี่การ์ดเผาอีกเช่นกันครับโจมตี คิแรงขึ้น 10% แล้วก็คิบวก7เมื่อตี monster ประเภทพืช ก็ เอาไปคำนวณดูว่าไปไหนบ่อยอ่ะกามีดไม่ใช่มีดสิดาบดาบทีซุรุกิ2รูร้านนี้ขายอยู่ที่ 90,000 ก็ยังราคาดีอยู่ครับ full plate นี่เลยมีคนถามอยู่ full plate ขายอยู่ที่ 1.5M full plate 1รูครับใส่ได้เฉพาะอาชีพ swordsman หรือว่า knight นะ อาชีพอื่นใส่ไม่ได้นะถ้าจะซื้อดูดีๆนะ อ่ะหมวกแม่มดเพิ่งจะหมดกิจกรรมไป หมวกแม่มดคุณสมบัติก็คงรู้ๆกันอยู่แล้วคงไม่ต้องบอกกันราคาอยู่ที่ 4.7M คลิป drop จากอาราม ราคาอยู่ที่ 430K ครับ 430,000 นั่นเอง ร้านนี้ขาย 450,000คลิปขาย 450,000 ไอตัวนี้ครับ ไอตัวที่อยู่ในบาบิลันครับ ตัวนี้การ์ดมีราคาดีมากๆเลย เดี๋ยวขออ่านคุณสมบัติก่อนยาวมาก คุณสมบัติของการ์ด Merman เนี่ย HP บวก SP เนี่ย Recovery 10%แต่ว่าต้องใช้ร่วมปะเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันการ์ดอะไรวะ นี่มันการ์ดเซตนี่นะ นี่มันการ์ดเซตของ นักธนูใช่ป่ะ เนี่ยการ์ดเซตนักธนูครับ มันจะมี Merman แล้วก็มี Cruiser อโนเลียน เคใหญ่ แล้วก็ Alligator เคเล็ก แล้วก็ Dragon Tail ครับ เจ้าแมงปอที่อยู่ในดันเต่า ดันเต่ายังไม่มา เพิ่มพลังโจมตี 20%ให้ตีไกล แล้วก็ AG บวก5 DEX บวก3โจมตีไม่มีวันพลาดเป้าหมายเนี่ยบวกอีก 20 ถ้าตัวละคร Archer ใส่เนี่ย ใส่การ์ดทั้งหมดเนี่ยนะ ครบเซตเลยนะ จะได้รับ EXP เพิ่มขึ้น 5%จาก monster ประเภทสัตว์ครับ แล้วก็มีโอกาสไล่โคม่าใส่ monster เมื่อโจมตีด้วย Physical Attack อุ้ยนี่การ์ดดีว่ะ นี่เป็นการ์ดเซตเลยเนี่ย น่าโดนอ่ะ น่าโดนอ่ะ น่าเก็บไว้อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดันเต่าเดี๋ยวก็มาครับ ขายอยู่ 2M นะตัวนี้ถ้าใครล่ามาได้ก็เก็บไว้ก่อนก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดดันเต่ามาเนี่ย แปลว่าการ์ดเซตของนักธนูเนี่ยครบพอดีเลย แจ๋วเลยอ่ะ การ์ด AS อ่ะเห็นมีคนถามอยู่ AS ราคาเท่าไหร่ AS อยู่ที่ 450K ครับ คุณสมบัติคือตีไกล แรงขึ้น 10%ใส่อาวุธประมาณนี้ ขายอยู่ที่ 1.9M ครับ ใบละ 1.9M เลยนะ ราคาดีมากเลย critical บวก 9 เลย ตรงๆ เน้นๆ บวก Apple 200,000 Chainmail 200,000 อโนเลียน 200,000 น่าโดน แมงแดง 200,000 Mink Coat 50,000นะครับ หมวกหวีร้านนี้ขายอยู่ที่ 400,000 440,000ประมาณนั้นนะครับ ลองมาดูเนี่ยเขาก็ตั้งหลายราคานะ ราคาอยู่ประมาณ 440,000ประมาณนี้ลองมาหาดูครับเผื่อใครอยากได้หมวกหวี มุลามาสะนี่เลยของดี ของดีสายคิครับ ของอาชีพนักดาบเท่านั้น critical บวก 30% ASPD บวก8อีกต่างหาก แต่ว่า อาจจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยติดสถานะของ curse ได้ curse ก็คือตัวแดงๆนะครับ ขายกันอยู่ที่ 5.4M เลยนะโหราคาโหดมากๆ เท้าแก้วก็ 1.3M ครับ นี้ป้องกันแช่แข็งอยู่ที่ 9 900K Nightmare อยู่ 200K ครับ Nightmare ก็เนี่ยครับ การ Nightmare ป้องกันอาการ sleep 100% AG บวก1ด้วยใส่ headgear เฮ้ยดีว่ะ AG บวก1ด้วย อ่ะ ร้านนี้ SS ขายอยู่ที่ 2.3M งูดำอยู่ที่ 3.7M หมาดำ 1.7M แล้วก็แมงแดง Hunter Fire อยู่ที่ 1.1M ครับ การ์ดไฮด้าไข่ดาวการ์ดไข่ดาวเผื่อใครอยากรู้ การ์ดไข่ดาวเนี่ยคุณสมบัติก็คือมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติด curse curse ก็คือตัวแดงมันจะทำให้เดินช้าครับ แล้วก็พลังโจมตีบวก5ฮันนกชอบ ขายอยู่ที่ 850K ราคาเอาเรื่อง โอ้ นี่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 อันนี้เลยโซสตาร์เห็นอยู่ในกลุ่มโซตาร์นี่เขาน่าจะเปิดโอบูบ็อกได้ป่ะผมไม่แน่ใจ โซตาร์ขายอยู่ที่ 11.5M โอ้ย เอาเรื่องนี่เลยฮันเตอร์โบ1รูครับ ไปเจาะมาได้แถมบวก 5 ติดอีกต่างหากโอ้จิตใจพี่เขาทำด้วยอะไรครับเนี่ย ขายอยู่ที่ 10M โอ้ยบ้าไปแล้ว แต่ก็นะ มันยิงแรงอ่ะ แล้วแถมใส่การ์ดได้ด้วยอ่ะ 10M ทูแฮน2รูบวก 7 10M เช่นกัน กาต้า2รูบวก 6 4 จุดก็ 5M นั่นแหละ 5M กาต้า2รูบวก 6 นะ 5M กักคุง2รูขายอยู่ที่ 3M ครับ 3M ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโดนัท690 ลูกหมูเบอ๋อนี่มันไม่ใช่ลูกหมู นี่มัน Baby Desert Wolf ไอ้ลูกหมา <laughs> อันนี้มันลูกหมาไม่ใช่ลูกหมูครับ ต้องดูดีๆนะ ลูกหมูลูกหมา แมว โอ้ แมวบนหัว ขายอยู่ที่ 1.99M ใส่บนหัว เอ้ย ก็น่ารักดีนะ แมวดุกดิกด้วยครับ INT บวก1 MATK บวก 3%ลด delay ในการไล่ skill 3%ด้วย แล้วก็ MSP เนี่ยบวก 3%แล้วก็ MDEF เนี่ยบวก 3 ก็ดีอยู่ ใช้ได้ อ่ะ กล่อง การ์ดกล่องขายอยู่ที่ 380,000อู้ราคาดีจัด ผมเพิ่งขายไป ผมขายไป 350,000โอ้ ราคาดีการ์ดกล่อง ขายได้มาก็ประมาณนี้นะ 350,000ขึ้นไป บวก 5 อาบา นี่บวก 5 ครับ ใส่การ์ดแล้วด้วย ใส่การ์ด 1 AS แล้วก็ 1 เหมือง ร้านนี้ขาย 4M ครับ เบอร์แมนล้านแปด 1.8M มีอะไรอีกไหมหวีคลิไปแล้วไข่บาโฟ ไข่บาโฟทำอะไรได้ Def บวก1 M Def บวก1ป้องกันสถานะ stun ลดลง 1%ขายอยู่ที่ 450K ครับ เอาการ์ดบาโฟจูเนียนี่ของดี AGI บวก3 critical บวก1ใส่ในส่วนของพระคุม 1.4M เอาเรื่อง เอาเรื่อง อ่ะ โอเค หมดแล้วมั้ง คอร์สหูแมว 7M การ์ด Evil Do It เออ นี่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 เปลี่ยนชุดเกราะให้เป็น Undead ครับ อันนี้เยี่ยมมาก ๆ เลย Evil Do It 1.5M ครับคูเซอร์ ขาย 1.7M เลยเหรอ ถามจริง แพงไปหน่อยครับ เดินผ่านได้เลย บวก5หวี500,000 ลดพลังโจมตีโอเคประมาณนี้ การ์ดวัวขายอยู่ที่ 1.45M ใครไปตีวัวแล้วได้การ์ดเนี่ยก็รวย รวยแน่นอน หมาดำ 1.7 นี่หน้ากากก๊อบบินครับขายอยู่ที่ 1.7M มันเอาไป combo ได้ครับ combo กับหมวกแม่มดทูแฮนร้านนี้ขายอยู่ 600K การ์ดแมงแดง 980K เลิกเล่น คลิปใส่การ์ดอะไรเอ่ยคลิปแมนติส strength บวก3ครับมาร้านนี้เขาบอกเลิกเล่นแล้วเขาขายอยู่ที่ 1.2M โชคดีครับผม ไข่มังกร ASPD เหรออุ้ย ASPD บวก1เลยอ่ะอันนี้แจ๋วอ่ะ แจ๋วเลยเนี่ย ASPD บวก1ครับ ขายอยู่ที่ 750K ครับอุ้ยราคาดีว่ะ def -2 M def -2แต่ได้ SPD บวก1บวก1นี่คือบวก1เต็มๆเลยนะ บวกไปเลย1หน่วย ราคาดีจัด ดูให้อีกหน่อยบวก5กักคุงใส่อะไรเนี่ย1 AS ร้านนี้ขายอยู่ 1.3M เฮ้ยก็ได้อยู่นะ 1.3M ได้ AS ด้วยครับ ตีแรงขึ้น 10% ก็พอได้อยู่ ก็โอเคนะ ก็ไม่แย่ครับโอเคประมาณนี้หมดแล้วครับไม่มีอะไรละ โอเคครับสรุปเลยก็ราคาของเนี่ยถามว่าขึ้นเยอะไหมไม่เยอะเท่าไหร่นะก็มีแค่บางชิ้นเช่นพวกบูทชูบังเกอร์อะไรพวกเนี้ยพวกของ rare ต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นครับแต่บางอย่างก็ไม่ได้ขึ้นมากขึ้นมานิดนึงไม่ได้ขึ้นแบบดีดไปเท่าตัว ก็เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เหมือนเดิมเราจะมาอัปเดตกันใหม่นะก็อย่าลืมคำเตือนคืนตามคำเตือนราคาที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ราคา 100% ที่ถูกต้องจริงๆนะมันเป็นราคามีขึ้นมีลงครับอยู่ที่สถานการณ์เพราะฉะนั้นไม่สามารถยึดราคานี้ได้ในทุกวันผมลองคิดวันที่12นะราคานี้นะวันที่12ต้องย้ำอีกทีนึงก็โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันรอบหน้าเดี๋ยวจะพามาเดินที่มอลล็อกมาร์เก็ตอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผม